เอ่อขณะ <coughs> ขณะนี้ก็ถ่ายกับฝรั่ง เอ่อตรงนี้ก็เป็นเมืองอันเจนีวานะ
เวียนรอบๆนะเวียนรอบ
เมืองไม่เป็นเมืองเจนีวา
เวียนไปเนี่ยเวียนรอบ
<coughs> อันนี้ก็เป็น
แล้วมาที่น้ำพุด้วย
ทะเลสาบ
มาที่น้ำ
<coughs> เป็นทะเลสาบของเมืองเจนีวา ตรงนี้ก็เรือกำลังแล่นกำลังวิ่ง
แล้วพระสามรูปดูกันเนี่ย
อืม อ่า
เวียนมา
เวียนเวียน
เรือกำลังแล่นกำลังวิ่ง ตรงโน้นก็เป็นน้ำพุ
สวยจังเลย
<laughs> น้ำพุซึ่ง สงสัยว่าตลอดทั้งปีนะ
นี่ยังดีกว่าที่
ไม่รู้มาจากไหนน้ำพุอันนั้น
นี่
อ่าน้ำพุ
ที่
สูง
เจนีวา
สูงประมาณ
ที่นี่
สองร้อยเมตรถึงจะได้
สองร้อยเมตรได้
สูง สองร้อยเมตรได้น้ำพุสูงน้ำพุใหญ่
มีน้ำพุด้วย
อันขนาดไทย
ซูริกนะคะสวยกว่า
อ่า นี่น้ำพุกำลังขึ้น
อะไรบ้าง ก็พวกที่นี่นะเออพวกที่นี่ก่อน
อืมน้ำพุกำลังขึ้นสวยมาก
ดูนี่
อืมที่เป็นนี้เป็นเมืองของเมืองเจนีวา
เรมอนเวล
อืมพอดีได้มีโอกาสมาเยี่ยม
ต้นพั่วดังๆ
นี่ก็เป็นเรือเรือ
หลวงพี่หมุนมาทางนี้ด้วยที่
<coughs> หาเดี๋ยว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  ตรงนี้ก็เป็นเรือเรือเรือ
ทำไมมันต้องมีด้วย
อ่า
นี่หมุนมานี่หลวงพี่
เฮ้ย
<coughs>
โยมจะได้เข้าไปในจอโปร
อ่าเนี่ย ได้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 
โปรเจคเตอร์ด้วยนะ
อ่าเนี่ย
จอใหญ่นะ
โปรเจคเตอร์จอใหญ่เลย
<laughs> ตรงนี้
เออจอใหญ่
ตรงนี้กำลังถ่ายรูป
อันนี้จอเล็ก
สามัคคี
เออคณะสามัคคีนี่
คณะสามัคคีสามหนอ
นี่หัวหน้าเป็นผู้ร้อยกลองแล้ว
อ่า
เป็นผู้ร้อยกลองพวงมาลัย
เป็นผู้ร้อยกองพวงมาลัยนะ
พวงมาลัย
บอกคุณมาริสา
อ่า
ไม่ให้กระจัดกระจาย
เนี่ย อันนี้เป็นผู้ร้อยกองพวงมาลัยนะ
พวงมาลัย ไปได้สวย ไปได้ดี
อ่า อันนี้ก็กำลังยืนหนาวอยู่เนี่ย <laughs> อ่านะ
เวียนเวียนด้วยนะเวียนเวียน เวียนเวียนไปทั่ว
ใส่หมวกด้วยเพราะว่าหนาว
ไปเจอครอบครัวก็มาเที่ยวกัน
เออ
อืม
เยอะมาชมน้ำพุ
ไปไปทั่วๆไปถึงฝรั่งด้วยเขาถ่าย
อืม นี่ฝรั่งฝรั่งฝรั่ง นั่นคนไทย อืมฝรั่งกำลังถ่ายรูป อืมอันนี้ก็ฝรั่งกำลังถ่ายรูป อืม อืม สันหัวแล้วแสดงใช้ได้ แสดงมาจากอินเดีย
วันตรงเลยในการยาน
เพราะว่าสันหัวแล้ว
มีการอะไรเลยนี่
นี่ก็เมืองสวยงามอีกเมืองหนึ่ง
เวียนรอบเลยนะ
มันเวียนรอบแล้ว
รอบ รอบทะเลรอบเกาะนะ
รอบภูเขาแล้วรอบทะเลแล้ว
ไปที่น้ำตกสูงด้วย
น้ำตกสูงแล้วนั่นนั่นน้ำน้ำพุน้ำพุ
เอ่อน้ำน้ำพุสูงเลยนะ
น้ำพุสูงน้ำพุสูง
หลงลงที่ดูเนี่ยนาฬิกาเรมอนเวลที่ดังๆอยู่ตรงนั้นเองนั่นน่ะ
อ๋อ สูงมากเลย อ่าให้มันขึ้นเลยเออ
ไหนอ่ะ
นู่นนะ
หออะไร
ดูที่เรมอนเวล
เป็นยังไง
นาฬิกาที่ดังที่สุด
โอ้นาฬิกาที่ดังที่สุดก็มีที่นี่
เอ่อ น้ำพุนี่นี่มันธรรมชาติเองใช่ไหมครับเนี่ย
เขาว่าเป็นธรรมชาติเขาบอกว่าน้ำ
มันเป็นธรรมชาติคือไม่ได้มีเครื่องอะไรใช่ไหมครับ
อ๋อตรงนี้
ไม่ได้มีเครื่อง
นาฬิกาที่ดังที่สุดนะอะไรไรมอนเวลเนาะ
เรมอนเวล
เออไรมอนเวลนาฬิกาที่ในหลวง
แล้วก็นาฬิกาเป็ด
ในหลวง
ไบลิงใบไบอินตันไบลิงติ้งเนี่ยนาฬิกาในหลวงใส่นะ
อืม
อ่า
อ่านาฬิกาในหลวงใส่นะ
ไหนเห็นไหมนาฬิกา
เห็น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 ไหม
นั่นน่ะ ตัวบีอะค่ะ
อ่าละ
ไบรไบร